คำเตือน คลิปทำขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เข้าใจ กรุณาใช้วิจารณญาณในการฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใด แจ้งให้แอดแก้ไขเม้นบอกได้ ยกเว้นละงบคลิปเพิ่มทางช่องไม่มีรายได้บางเรื่องต้องใช้ทุนจะไม่ได้ลงต่อเนื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไป โปรดกดติดตามกดไลค์และ Subscribe บทที่ 431 ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต ป้ายเตือนขนาดใหญ่กันระหว่างสำนักงานใหญ่สหพันธ์ดาวเหนือ และฐานประจำตัวของแอเชอร์เอาไว้ จากเดิมวิศวกรมากมายสามารถเข้าออกระหว่างสำนักงานใหญ่ และฐานของแอเชอร์ได้ หลังจากผ่านมา1วันที่พวกเขาขนย้ายอุปกรณ์ทางการทหารทุกอย่างที่เสียหาย ไม่ว่าจะเป็นของมนุษย์ หรือว่าจะเป็นของ Controller มา ไว้ในเขตของแอเชอร์ ทุกคนก็ถูกเรียกให้กลับไปในทันทีเพราะไม่มีสิ่งใดให้ช่วยเหลือ แม้หลายคนจะเกิดความสงสัยว่าอุปกรณ์หลายอย่างนี้จะถูกใช้ทำอะไรก็ตามที ถึงอย่างนั้นพวกเขากลับไม่รู้ว่าแอเชอร์จะทำอะไรกับพวกมัน แจ้งเตือน การอัปเกรดเสร็จสิ้นยานแม่01ระดับ 17 ดาว แอเชอร์มองจ้องไปยัง Force Energy ที่หายไป 100,000 หน่วยหลังจากอัปเกรดยานแม่01ที่แยกส่วนแล้วเก็บเข้าไปในช่องเก็บของ หลังจากที่เขาอัปเกรดยานแม่จนเสร็จสิ้นลงไปแล้วแอเชอร์ก็ได้นำมันออกมาจากช่องเก็บของเพื่อให้วิศวกรประจำตัวของเขาและโอลิเวียช่วยกับประกอบยานแม่เข้าด้วยกัน ทันทีที่สหพันธ์ดาวเหนือ สามารถตรวจจับยานแม่01ได้อีกครั้งหลังจากยานปิดระบบและลงจอดในรอบหลายปีได้นั้น พวกเขาต่างเฝ้ารอในทันทีว่าแอเชอร์ทำอะไรกับยานแม่ของพวกเขาไปแล้วบ้าง แจ้งเตือน การอัปเกรดเสร็จสิ้นยานแม่02ระดับ 17 ดาว การอัปเกรดดังขึ้นเรื่อยๆภายใต้การปล่อยยานแม่ออกมาไว้กลางสนามรอการประกอบของวิศวกร แอเชอร์ที่อัปเกรดยานแม่ทั้งหมดจนกลายเป็นยานรบ 17 ดาวเขาก็เริ่มโยนยานรบพิเศษของหน่วยพิเศษทั้ง 9 คนเข้าไปในช่องเก็บของทันที แล้วอัปเกรดมันเป็นยานรบพิเศษ 17 ดาว โดยยานแม่และยานรบพิเศษที่แอเชอร์อัปเกรดไปนั้นทำให้เขาเสีย Force Energy ไปทั้งหมด 3,40,000 หน่วย แต่เขากลับไม่หยุดเพียงแค่ยานเท่านั้น แอเชอร์ใช้ Force Energy อัปเกรดชุดเกราะให้เป็นชุดเกราะ 17 ดาวจำนวน 60 ตัวด้วยกันทำให้เขาเสีย Force Energy ไปอีก 6 ล้านหน่วย โดยชุดเกราะทั้ง 60 ตัวที่อัปเกรดให้เป็นชุดเกราะ 17 ดาวสามารถแยกส่วนของมันออกเป็นชุดเกราะได้ 3 ตัว ดังนั้นชุดเกราะที่เกิดขึ้นมาจากการอัปเกรดคือ 180 ตัว หลังจากที่เขาเห็นว่า Force Energy เหลือเพียง 10 ล้านหน่วยเท่านั้นแอเชอร์เลือกที่จะอัปเกรดชุดเกราะของเขาให้เป็นระดับที่สูงขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเพื่อทำให้พวกเขาปลอดภัยจากสงครามมากยิ่งขึ้น แจ้งเตือน การอัปเกรดเสร็จสิ้น ได้รับชุดเกราะ nanosuit 19 ดาว น่าจะพอแล้วล่ะ แอเชอร์เก็บชุดเกราะ 17 ดาวเอาไว้ให้ลุงชอน 80 ตัว นอกเหนือจากนี้เขาจะส่งมอบให้กับสหพันธ์ทั้งหมด หลังจากสิ่งที่เขาต้องการอัปเกรดหมดลงไปแล้วแอเชอร์จึงหันมองฐานะของตนที่เหลือ Force Energy อยู่ล้านกว่า ดังนั้นเขาจึงไม่รอช้า เดินเข้าหาชุดเกราะ Controller 16 ดาว เป็นกลุ่มแรกเพื่อซ่อมแซม และปรับแต่งให้มันกลายเป็นอาวุธของสหพันธ์ดาวเหนือ ผู้อาวุโสครับ สัญญาณจากยานแม่กลับมาเป็นปกติทั้ง10ลำแล้วครับ เขาจะส่งมอบคืนตอนไหน อีก10 นาทียานแม่จะกลับมายังสำนักงานใหญ่ครับดีส่งกัปตันไปรับยานของพวกเขาเราต้องเตรียมตัวแล้วเพราะมอนสเตอร์ยังไม่หยุดโจมตีมอนสเตอร์ที่ผู้อาวุโสพูดถึงคือมอนสเตอร์17ดาวที่กำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่สหพันธ์ต่างๆอย่างไรก็ตามด้วยการโจมตีอันแปลกประหลาดของแอชเชอร์ทำให้เวลาที่ผ่านมา1วันมอนสเตอร์17ดาวทั้ง11ตัวที่เหลืออยู่เดินทางได้ช้าเป็นอย่างมากจากการเสียขาไปหลายข้างจึงทำให้พวกมันต้องใช้เวลาหลาย 2-3 วันกว่าจะถึงสหพันธ์อย่างไรก็ตามสหพันธ์ต่างๆล้วนแล้วไม่นิ่งเฉยด้วยชุดเกราะ17ดาวที่แอชเชอร์ให้ไปสหพันธ์ละ1ตัวพวกเขาได้ใช้ชุดเกราะจัดการกับมอนสเตอร์17ดาวที่เหลือแต่การโจมตีของพวกเขาก็ยังไม่มากพอจะฆ่ามันด้วยขนาดรูปร่างที่ใหญ่มากจำเป็นต้องใช้ชุดเกราะมากกว่า2ตัวหากจะฆ่ามอนสเตอร์17ดาวให้ตายซึ่งการที่แอชเชอร์ตัดขามันแล้วปล่อยให้มันคลานไปยังเป้าหมายอย่างทุลักทุเลสาเหตุเป็นเพราะเขาต้องการจับพวกมันดังนั้นในระยะเวลาที่เขาเร่งรีบกับการปรับแต่งอยู่นี้เองนั้นเขาหวังว่าพวกมันจะยังคงรอดชีวิตให้เขาเดินทางไปจับมาเป็นกองกำลังเสริมแอชเชอร์มากินข้าวเร็วพี่แอเรียลถืออาหารมาให้แอชเชอร์เธอรู้ว่าน้องชายจะไม่กินอะไรหากได้ยุ่งอยู่กับการปรับแต่งดังนั้นจึงรอให้น้องชายของเธอกินข้าวที่นำมาแอชเชอร์ที่เห็นดังนั้นเขาก็รีบตักข้าวเข้าปากพลางกรอกน้ำตามมาลงไปกระทั่งทุกอย่างหมดเขาก็ขอบคุณพี่สาวแล้วเริ่มปรับแต่งชุดเกราะต่อพี่แอเรียลมีอะไรเหรอผมอัปเกรดชุดเกราะแล้วนะบอกให้ชุดเกราะของผมแยกตัวได้เลยโอเคมีอะไรอีกไหมไม่นะนอกจากเรียกคุณโอลิเวียให้มารับชุดเกราะก็ไม่มีแล้วจ้าอย่าหักโหมมากละส่วน controller ตอนนี้ยังไม่ปรากฏตัวจะมีก็แค่มอนสเตอร์17ดาวที่ถูกรุมโจมตีจากทุกๆสหพันธ์แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะตายเลยสักตัวดีแล้วครับหากพวกมันยังไม่ตายยิ่งดีจะไปจับพวกมันมาทำอะไรอีกละนั่นเอาเถอะพี่ไปดูชุดเกราะก่อนยานรบ controller ที่เสียหายจากการทำลายของพี่สาวและโอลิเวียจนยานส่วนหน้าหายไปแอเชอร์คิดว่าจะซ่อมมันเขากลับเปลี่ยนใจทำการย่อยสลายแล้วนำ Force Energy มาอัปเกรดชุดเกราะให้มีชุดเกราะเพิ่มเป็น16ดาวมากกว่าเดิมจะดีกว่าดังนั้นเขาจึงไม่รอช้าถอดประชอบยาน controller ทั้งหมดที่ถูกขนย้ายมายังฐานสิ่งใดที่ใช้ประโยชน์ได้เขาจะถอดเก็บเอาไว้ใช้งานส่วนใดที่เสียหายจนใช้การไม่ได้เขาจะย่อยสลายมันด้วยการทำงานอันรวดเร็วของแอเชอร์นี้เองนั้นสร้างความตกใจให้กับวิศวกรเป็นอย่างมากเพราะกองเศษซากยานและชุดเกราะจำนวนมากที่ถูกทิ้งไว้พวกมันถูกแอเชอร์หยิบจับไม่กี่ครั้งก็กลับกลายมาเป็นของใหม่จะมีเพียงยานรบ controller ที่หายไปแต่กลับได้ในสิ่งใหม่กลับมาแทนนั่นคือชุดเกราะ16ดาวและเกราะชั้นนอกชุดเกราะ15ดาวหลายตัวที่ถูกอัปเกรดเป็น16ดาวกัปตันยานแม่01รายงานตอนนี้ได้รับยานคืนมาแล้วกัปตันยานแม่02รายงานลาวกัปตันของยานแม่ทั้ง10รายงานสิ่งที่ได้รับคืนจากฐานของแอเชอร์ตามที่ตกลงกันไว้แอเชอร์จะใช้เวลา1วันในการอัปเกรดยานแม่ของสหพันธ์ให้มีการทำงานที่ดีกว่าและเหนือกว่าเดิมซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงหลังจากที่กัปตันยานแม่แต่ละลำขึ้นสู่ยานของตนเองแม้พวกเขาจะพบว่าสภาพภายในยานหลายอย่างเหมือนเดิมเป็นอย่างมากแต่กลับมีหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนเดิมสิ่งนั้นคือพลังงานภายในยานและพลังทำลายของกระบอกปืนแต่ละกระบอกที่ยานแม่ส่งออกไปทำลายได้ ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับพลังงานถูกยกระดับขึ้นไปทั้งหมดจนยานแม่ลำเดิมของพวกเขาเทียบไม่ติดแม้ยานแม่เมื่อ1วันก่อนจะมีปืนใหญ่16ดาวติดเอาไว้เต็มลำก็ตามมันกลับไม่สามารถสู้ยานแม่ในวันนี้ได้ต่อให้รูปลักษณ์ภายนอกจะไม่ต่างจากยานแม่15ดาวทั่วไปแต่พลังทำลายของปืนใหญ่และพลังงานในห้องเก็บพลังงานล้วนถูกอัปเกรดจนเป็น17ดาวทั้งหมดทีฟ้ารายงานสภาพยานแจ้งเตือนตรวจสอบห้องควบคุมยานอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งาน 100% แจ้งเตือนตรวจสอบห้องเก็บเตาพลังงานพบความเสถียร 100% แจ้งเตือนเสียงรายงานจากทีฟ้าที่กำลังตรวจสอบยานแม่ดังขึ้นเป็นช่วงๆกระทั่งการประกาศผลตรวจสอบความเข้มข้นของพลังงานแสดงโผล่ออกมาทุกคนล้วนแล้วตกใจตื่นเพราะพลังงานในห้องเก็บเตาพลังงานมีความเข้มข้น17ดาวอย่างที่พวกเขาคาดการณ์ผู้อาวุโสครับยานแม่ถูกอัปเกรดแล้วเพียงประโยครายงานสั้นๆทำเอาผู้อาวุโสภายในห้องประชุมตัวสั่นเพราะยานแม่ถือเป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งที่อัปเกรดได้ยากมากแอเชอร์กลับใช้เวลาเพียง1วันเท่านั้นในการอัปเกรดมันทั้ง10ลำนอกจากพลังทำลายจะเพิ่มเป็น17ดาวแล้วนั้นพลังป้องกันของตัวยานยังคงเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันสร้างความตกใจให้กับพวกเขาทั่วหน้าบารึมเสียงสั่นสะเทือนส่งมาจากฐานประจำตัวของหน่วยพิเศษดาวมฤตยูก่อนที่ผู้อาวุโสจะได้รับรายงานเกี่ยวกับการทดสอบพลังทำลายของยานเมื่อรู้ว่าหน่วยพิเศษดาวมฤตยูได้รับการอัปเกรดยานและชุดเกราะให้เป็น17ดาวเช่นกันทางฝั่งผู้อาวุโสก็เริ่มมองเห็นความหวังในการเอาชีวิตรอดจากสงครามระหว่างมนุษย์และคอนโทรลเลอร์เท่านี้คงจะพอแอเชอร์มองจ้องไปยังชุดเกราะ16ดาวจำนวน 4,000 ตัวด้วยกันเดิมทีพวกมันมีเพียง 3,000 ตัวเท่านั้นแต่จากการย่อยสลายยานคอนโทรลเลอร์ทำให้เขาสามารถอัปเกรดมันเพิ่มขึ้นมาอีก 1,000 ตัว นอกจากชุดเกราะ 16 ดาวแล้วยังมีชุดเกราะ 15 ดาวอีก 90,000 ตัวที่ถูกอัปเกรดเกราะชั้นนอกให้เป็นแร่ระดับ 16 ดาวทั้งหมดไม่เพียงเท่านั้นแอเชอร์ยังปรับแต่งชุดเกราะ 14 ดาวอีก 180,000 ตัวให้กับทหารอีกด้วยอย่างน้อยมันก็ช่วยยกระดับกองทัพของสหพันธ์ดาวเหนือขึ้นไปอีกนิดหน่อยผู้อาวุโสครับสัญญาณสื่อสารจากแอเชอร์ส่งตรงไปยังห้องประชุมที่กำลังวางแผนป้องกันการมาของคอนโทรลเลอร์ทันทีที่แอเชอร์พูดแทรกในที่ประชุมผู้อาวุโสต่างพากันเงียบเสียงเพื่อรอดูว่าแอเชอร์จะพูดอะไรกับพวกเขาผมทำการปรับแต่งทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับได้ชุดเกราะ 17 ดาว 100 ตัวชุดเกราะ 16 ดาวจำนวน 4,000 ตัวชุดเกราะ 15 ดาวอีก 90,000 ตัวและชุดเกราะ 14 ดาวอีก 180,000 ตัวนายอัปเกรดเสร็จแล้วจริงๆเหรอใช่ครับผมอัปเกรดทั้งหมดเสร็จแล้วส่งคนมารับได้เลยนะครับส่วนผมจะขอออกไปทำภารกิจสักอย่างนายจะไปจัดการมอนสเตอร์ 17 ดาวใช่ไหมผู้อาวุโสพูดในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าแอเชอร์จะเดินทางไปทำจากบาดแผลที่แอเชอร์สร้างขึ้นบนตัวมอนสเตอร์ 17 ดาวทำให้พวกเขารู้ว่าแอเชอร์มีแผนจะทำบางอย่างกับพวกมันใช่ครับผมมีเทคโนโลยีของคอนโทรลเลอร์อยู่หนึ่งอย่างมันทำให้ผมควบคุมมอนสเตอร์ 17 ดาวได้ผมจึงจะไปเก็บพวกมันมาใช้งานถ้าอย่างนั้นเราอนุญาตแอเชอร์ปิดการสื่อสารจากนั้นเขาก็สวมใส่ชุดเกราะ 19 ดาวเปิดใช้งานปีกขนาดบินออกไปจากฐานด้วยความรวดเร็วมุ่งหน้าไปหามอนสเตอร์ 17 ดาวตัวแรกที่จะต้องไปจับมันข้อมูลยังคลาดเคลื่อนไปมากจากการโจมตีของมนุษย์นั่นทำให้เรายังไม่สามารถตรวจสอบความสามารถที่แท้จริงของมนุษย์ได้ เหล่าคอนโทรลเลอร์มองจ้องไปยังจุดทั้ง 11 จุดที่กำลังเกิดการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และมอนสเตอร์ 17 ดาวที่กำลังพยายามเอาชีวิตรอดจากการตรวจสอบที่พวกมันกำลังจ้องมองทุกอย่างดูเหมือนจะผิดพลาดไปทั้งหมดเพราะมนุษย์เพียงหนึ่งคนเท่านั้นเดิมทีมอนสเตอร์ 17 ดาวจะต้องบุกโจมตีสหพันธ์ต่างๆจนย่อยยับจนพวกมันได้เห็นวิธีเอาชีวิตรอดของมนุษย์กลับกันสิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นการถูก skill ลึกลับโจมตีจนมอนสเตอร์ไม่สามารถเข้าถึงสหพันธ์ได้เพราะเสียขาไปอย่างไรก็ตามข้อมูลที่คลาดเคลื่อนกลับไม่ได้มีเพียงแค่ฝั่งมอนสเตอร์ 17 ดาวเท่านั้นการมีสิ่งที่เหนือความคาดหมายเกิดขึ้นในสงครามสหพันธ์ดาวเหนือทำให้สิ่งที่พวกมันจับตามองคลาดเคลื่อนไปเช่นกันดังนั้นพวกมันจึงต้องวางแผนใหม่เพื่อที่จะทำให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำกว่านี้ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกเปลี่ยนด้วยคนเพียงไม่กี่คนบทที่ 432 ยิงเสียงยิงปืนยังคงดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อช่วยหน่วยพิเศษอันดับหนึ่งของสหพันธ์สิงโตทองคำในการจัดการกับมอนสเตอร์ 17 ดาวถึงชุดเกราะหน่วยพิเศษอันดับหนึ่งจะเป็นชุดเกราะ 17 ดาวไม่ต่างจากมอนสเตอร์ความเสียหายที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับขนาดตัวของพวกมันล้วนแล้วเล็กน้อยมากทันทีที่ระเบิดมากมายระเบิดร่างของมอนสเตอร์ 17 ดาวอีกครั้งทุกคนล้วนมองจ้องไปยังจุดที่เกิดการระเบิดเพื่อรอให้หน่วยพิเศษสวมชุดเกราะ 17 ดาวได้เดินทางเข้าไปจัดการแต่ทันใดนั้นภายในห้องควบคุมก็เกิดเสียงร้องตะโกนดังเมื่อร่างมอนสเตอร์ 17 ดาวที่ควรจะนอนอยู่ใจกลางจุดระเบิดหายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่สามารถตรวจจับได้มันหายไปแล้วมอนสเตอร์ 17 ดาวมันหายไปแล้วครับบนใบหน้าของผู้อาวุโสเริ่มเต็มไปด้วยความวิตกกลัวว่าการหายไปของมอนสเตอร์เป็นการใช้ skill ย้ายตำแหน่งให้เข้าใกล้เมืองอย่างไรก็ตามพวกเขากลับไม่สามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ได้เลยสักจุดสร้างความงุนงงให้กับทุกคนที่เฝ้าจับตามองมอนสเตอร์ 17 ดาวเป็นอย่างมากในระบบร่วมของสหพันธ์มีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับมอนสเตอร์ 17 ดาวไหมผู้อาวุโสสหพันธ์สิงโตทองคำเข้าไปในระบบสื่อสารร่วมเพื่อดูข้อมูลที่ทุกๆสหพันธ์นำมาแชร์ร่วมกันทว่าข้อมูลมอนสเตอร์ 17 ดาวที่มีอยู่ภายในระบบนั้นล้วนแล้วมีเพียงแค่ข้อมูลเดิมที่บอกเอาไว้ว่าพวกมันถูก skill ปริศนาที่รู้ว่าเป็นฝีมือของแอชเชอร์ตัดขาจนไม่สามารถเดินได้เพียงเท่านั้นข้อมูลใหม่กว่านี้ไม่มีเพิ่มเติมใดๆเลยพวกเขาจึงเป็นสหพันธ์แรกที่อัปเดตข้อมูลมอนสเตอร์ 17 ดาวที่หายตัวไปให้สหพันธ์อื่นๆได้รับรู้แทนมีรายงานใหม่เกี่ยวกับมอนสเตอร์ 17 ดาวถูกส่งเข้าไปในระบบร่วมของสหพันธ์ครับสหพันธ์มูลไหลมองจ้องไปยังข้อมูลที่ดึงออกมาจากระบบร่วมปรากฏว่ามีสหพันธ์ที่มอนสเตอร์ 17 ดาวหายไปอยู่ 3 สหพันธ์ภายใต้การหายไปนี้เองนั้นล้วนเกิดหลังจากสหพันธ์ทั้ง 3 โจมตีจากการมองดูข้อมูลนี้สร้างความรู้สึกกลัวให้กับผู้อาวุโสสหพันธ์มูลไลท์เป็นอย่างมากเนื่องจากพวกเขากำลังคิดถึงผู้ที่สามารถทำให้มอนสเตอร์ 17 ดาวจากทั้ง 3 สหพันธ์หายไปได้กลุ่มแรกที่มีเทคโนโลยีที่ทำให้มอนสเตอร์ 17 ดาวตัวใหญ่เป็นพันเมตรหายไปได้คือคอนโทรลเลอร์ด้วยเทคโนโลยีมากมายและอีกหลายอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะทำให้มอนสเตอร์ 17 ดาวหายไป แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถทำให้มอนสเตอร์ 17 ดาวหายไปได้ นั่นก็คือกลุ่มของแอเชอร์ ชายผู้ที่สามารถทำในหลายสิ่งหลายอย่างที่คาดไม่ถึง พวกเขาจึงคิดว่าแอเชอร์จะต้องเป็นหนึ่งในผู้ทำให้มอนสเตอร์หายไปอย่างแน่นอน ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ฝีมือของ controller มอนสเตอร์ 17 ดาวทางฝั่งของเราล่ะ ตอนนี้หน่วยพิเศษกำลังจัดการมันอยู่ครับ ดี บอกหน่วยพิเศษที่สวมชุดเกราะ 17 ดาวดูมันเอาไว้ให้ดี เราต้องรู้ให้ได้ว่าใคร เป็นคนลงมือทำให้มอนสเตอร์ 17 ดาวหายไป คำสั่งจากผู้อาวุโสส่งไปยังจุดที่กำลังโจมตีมอนสเตอร์ ทันใดนั้นห้องควบคุมก็ได้รับการติดต่อจากจุดที่กำลังโจมตีทำให้ผู้อาวุโสทั้งหมดตกใจตื่นเมื่อรู้ว่ามอนสเตอร์ที่กำลังถูกพวกเขาพยายามฆ่าหายตัวไป ตรวจจับอะไรได้ไหม ไม่ครับผู้อาวุโส ทุกอย่างหายไปอย่างไร้ร่องรอย บนใบหน้าของหน่วยพิเศษแสดงออกมาถึงความตกใจ ชุดเกราะที่มันสวมใส่เป็นถึงชุดเกราะ 17 ดาวที่สหพันธ์ดาวเหนือส่งมอบให้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่สามารถใช้เทคโนโลยี 17 ดาวตรวจสอบได้ สร้างความตกใจให้กับทุกคนที่ได้รับฟังข้อมูลเป็นอย่างมาก มันหายไปจริงๆ ไม่มีร่องรอยอะไรเหลืออยู่เลยครับ หน่วยพิเศษพยายามตีวงออกไปค้นหาแต่มอนสเตอร์ 17 ดาวก็หายไปไม่ทิ้งร่องรอย ใดๆเอาไว้เลยสักนิดเดียว รายงาน มอนสเตอร์ทั้งหมด 11 ตัวที่เหลืออยู่ ถูกแต่ละสหพันธ์ระบุว่าหายไป ทั้งหมดแล้วครับ เสียงรายงานดังขึ้นในห้องประชุมของสหพันธ์ดาวเหนือ เหล่าผู้อาวุโสที่ได้รู้ว่าแอเชอร์เข้าถึงมอนสเตอร์ 17 ดาวทั้ง 11 ตัวแล้วพวกเขาก็เริ่มกลับมาเฝ้าสำรวจหา controller อีกทอดหนึ่ง ครั้งนี้ไม่รู้เลยว่า controller จะบุกมาอีกช่วงไหน แม้จะผ่านมาเพียง 2 วันก็ตามพวกเขากลับไม่กล้าประมาท การก่อสร้างไปถึงไหนแล้ว แผนภาพการก่อสร้างของสหพันธ์ดาวเหนือเปิดขึ้น เขตที่พักอาศัยไม่ใช่เขตที่สหพันธ์ดาวเหนือใส่ใจ และคิดจะไปซ่อมแซมมัน เนื่องจากว่าการซ่อมแซมเขตที่พักอาศัยในตอนนี้เปลืองทรัพยากรเป็นอย่างมาก หากสงครามไม่หยุดจะเป็นการนำทรัพยากรออกมาใช้งานอย่างเสียเปล่าเพราะโอกาสถูกทำลายอีกครั้งมีสูงมาก ดังนั้นพวกเขาจึงให้ประชาชนได้พักบนยานขนส่งเป็นการชั่วคราว นอกจากจะหลบร้อนหลบหนาวได้แล้ว ยังสามารถหลบหนีได้ในเวลาอันรวดเร็วด้วยจนไม่ต้องมีคำสั่งอพยพบ่อยครั้ง แจ้งเตือน หอยโข่งทันเดอร์สปารอการันคอ 17 ดาวกำลังทำการรักษาใช้เวลาอีก 2 ชั่วโมง 21 นาที แอเชอร์มองจ้องไปยังหน้าต่างงดฐานะของมอนสเตอร์ที่เก็บเข้าไป ตอนนี้เขามีมอนสเตอร์ 17 ดาวอยู่ทั้งหมด 11 ตัว มอนสเตอร์ 16 ดาวอยู่ 102 ตัว จากเดิมเขาคิดจะสร้างกองทัพมอนสเตอร์ 16 ดาวจำเป็นต้องหยุดความคิดตัวเองลงไปก่อน เพราะ controller 16 ดาวไม่ได้มีเพียง100 ตัว ในช่วงที่สงครามเกิดพวกมันมีเป็นพันตัว การนำมอนสเตอร์ 16 ดาวออกไปสู้จึงเป็นเพียงแค่การส่งออกไปตาย เท่านั้น ดังนั้นแอเชอร์จึงเก็บเอาไว้สำหรับปลดล็อกเงื่อนไขเก็บหัวใจ มอนสเตอร์ 16 ดาวเท่านั้น ไม่ได้จะนำมันออกมาสู้ บุ้ม ไอพ่นด้านหลังชุดเกราะเปิดใช้งานอีกครั้งเพื่อเดินทางไปยังอวกาศ ข้อมูล controller ยังเป็นสิ่งสำคัญมาก แอเชอร์จึงต้องเดินทางไปดูให้เห็นกับตาว่า พวกมันมีจำนวนเพิ่มขึ้น หรือลดลงบ้างไหมหลังจากมีสงครามเกิดขึ้นหลายระลอก แต่แล้วเขากลับพบ controller จำนวน 15 ตัวบินมาดักหน้าพร้อมกับเปิดใช้งาน พลังงานปริศนาที่ใช้ปิดกั้นชุดเกราะ จนแอเชอร์ต้องใช้ skill เหยียบอากาศมองจ้อง พวกมันที่ถูกส่งมาดักหน้าเขา มนุษย์เจ้ากำลังออกนอกพื้นที่ผู้อาวุโสครับสัญญาณจากชุดเกราะพลตรีแอเชอร์หายไปแล้วครับเกิดอะไรขึ้นเหล่าทหารในห้องควบคุมที่ถูกกำชับให้จับตามองดูหน่วยพิเศษที่เป็นกองกำลังหลักรายงานถึงสิ่งที่น่าตกใจหลังจากพวกเขาไม่สามารถตรวจหาตำแหน่งของแอเชอร์ได้อีกต่อไปแม้จะรู้ว่าชุดเกราะของแอเชอร์กำลังจะบินออกไปนอกอวกาศมันกลับถูกตัดสัญญาณก่อนที่จะสิ้นสุดระยะการตรวจจับของพวกเขาด้วยสิ่งนี้เองทำให้เหล่าทหารในห้องควบคุมแตกตื่นแต่ทันใดนั้นสหพันธ์เอเชียนก็ได้รายงานถึงสิ่งที่พวกเขาตรวจพบทำให้ระบบร่วมของสหพันธ์เต็มไปด้วยความวุ่นวายอีกครั้งผู้อาวุโสครับกองทัพที่หนึ่งของคอนโทรลเลอปรากฏตัวแล้วครับทำไมครั้งนี้พวกมันมาเร็วนักล่ะปกติพวกมันจะให้เวลาอย่างน้อยก็ครึ่งเดือนไม่ใช่เหรอผู้อาวุโสเริ่มสงสัยทันใดนั้นพวกเขาต่างก็รีบเข้าไปในระบบสื่อสารร่วมของสหพันธ์เนื่องจากว่ากองทัพที่หนึ่งของคอนโทรลเลอปรากฏตัวในตำแหน่งที่ไม่ใช่ขอบเขตหน้าที่ในการดูแลของพวกเขาสวัสดีผู้อาวุโสทุกท่านผู้อาวุโสสหพันธ์เอเชียนเป็นฝ่ายทักทายทุกคนและตัดเข้าเรื่องโดยเร็วเนื่องจากว่ากองทัพที่หนึ่งคอนโทรลเลอกำลังเคลื่อนไหวตำแหน่งที่พวกมันมุ่งหน้าไปคือสหพันธ์ลูสเตออที่ไม่ได้เข้าร่วมกับพวกเขาตอนนี้คอนโทรลเลเล็งสหพันธ์ลูสเตออเอาไว้แล้วเราสามารถมองข้ามสหพันธ์นี้ได้ก็จริงแต่เราไม่สามารถมองข้ามประชาชนที่อยู่ในสหพันธ์ลดได้ทางเรามีแผนที่อยากเสนอให้ผู้อาวุโสทุกท่านช่วยลงความเห็นคิดว่าจะเป็นเช่นไรเชิญทุกคนต่างเชิญให้ผู้อาวุโสสหพันธ์เอเชียนเสนอความคิดเห็นแม้สหพันธ์ลูสเตออจะอยู่นอกความร่วมมือของพวกเขาก็ตามทีประชาชนที่ไม่รู้เรื่องราวไม่สามารถรับความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการพ่ายแพ้ของสหพันธ์ลดได้พวกเขาที่เคยปะทะกับคอนโทรลเลอมาบ่อยครั้งจึงรู้ว่าสหพันธ์ลดเตอไม่มีทางเอาชนะได้ดังนั้นทุกคนจึงลงความเห็นว่าพวกเขาจะส่งยานแม่เข้าไปแทรกแซงสหพันธ์ลูสเตออเพื่อช่วยเหลือประชาชนออกมามีใครไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้ไหมฉันเห็นด้วยฉันก็เห็นด้วยแม้พวกเขาจะไม่อยู่ในความร่วมมือก็ตามหากเราปล่อยให้ประชาชนที่ไม่รู้เรื่องราวตกตายมันจะกลายเป็นตราบาปของพวกเราสหพันธ์ดาวเหนือจะส่งยานแม่ไปทั้งหมด3ลำด้วยกันแต่ละสหพันธ์เริ่มเสนอชื่อยานแม่ที่พวกเขาสามารถส่งไปช่วยได้การเดินทางเข้าไปแทรกแซงสหพันธ์ลูสเตออยู่นอกเหนือจากสัญญาความร่วมมือดังนั้นแต่ละสหพันธ์จึงต้องสมัครใจที่จะส่งคนของพวกเขาไปแทรกแซงในครั้งนี้กระทั่งการพูดคุยจบลงสหพันธ์ที่อยู่ในสัญญาความร่วมมือทั้ง10ยอมส่งยานแม่ไปสหพันธ์ละ3ลำเพื่อเร่งช่วยชาวเมืองออกมาจากสหพันธ์ลูสเตอแต่มีเพียงสหพันธ์มูลไลท์ที่ส่งไปเพียงแค่1ลำเท่านั้นซึ่งการส่งยานแม่เข้าช่วยเหลือสหพันธ์ลูสเตอไม่มีใครบังคับทุกอย่างล้วนเป็นการสมัครใจและการช่วยเหลือไม่จำเป็นต้องใช้งานยานแม่มากมายเพียงแต่สหพันธ์ดาวเหนือต้องการให้การอพยพเสร็จสิ้นโดยไวกองทัพที่หนึ่งที่กำลังเคลื่อนไหวพวกมันนำพาม่านพลังงานสีเหลืองไปด้วยดังนั้นพวกเขาจึงต้องการอพยพผู้คนให้เสร็จสิ้นก่อนที่ม่านพลังงานสีเหลืองจะเคลื่อนตัวเข้าครอบทับสหพันธ์ลูสเตอ ไม่อย่างนั้นเทคโนโลยีทุกอย่างของมนุษย์จะต้องถูกปิดจนไม่สามารถใช้ต่อสู้ได้แอชเชอร์อยู่ไหนโอลิเวียติดต่อหาแอชเชอร์หลังจากรู้ว่าเขาขาดการติดต่อกับสหพันธ์ตอนนี้การประชุมกันอย่างเร่งรีบของสหพันธ์ต่างๆจบลงแล้วเธอจึงรีบติดต่อหาแอชเชอร์กลัวว่าแอชเชอร์จะเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้กองทัพที่หนึ่งปรากฏตัวก่อนกำหนดผมอยู่ชั้นบรรยากาศนอกสุดตอนนี้ถูกคอนโทรลเลอร์17ดาวล้อมเอาไว้ไปทำอะไรตรงนั้นผมแค่จะขึ้นมาบันทึกภาพกองทัพคอนโทรลเลอร์ใครจะไปคิดว่ามันจะหาผมเจอก่อนว่าแต่คุณโอลิเวียมีอะไรอย่างนั้นเหรอครับทำไมดูเร่งรีบกองทัพที่หนึ่งโผล่มาแล้วครั้งนี้พวกมันเคลื่อนตัวเข้าหาสหพันธ์ลูสเตออฮึมแอเชอร์โยนคิ้วเขาตกใจมากไม่คิดว่าคอนโทรลเลอร์จะเคลื่อนตัวเร็วขนาดนี้อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถเข้าร่วมสงครามได้เพราะอีกฝ่ายปลดชุดเกราะของเขาพร้อมกับกำลังยืนล้อมวงไม่ให้เขาได้เคลื่อนตัวไปไหนไม่เพียงเท่านั้นยังมียานรบอีก10ลำโผล่ออกมาบินล้อมรอบตัวของเขาเหมือนกับต้องการฆ่าเขาที่แอเชอร์ต้องการความช่วยเหลือไหมไม่ครับครั้งนี้ผมถูกพวกมันล้อมแล้วดูเหมือนว่าพวกมันจะมีแผนบางอย่างพยายามอย่าแยกกันมากนะครับเผื่อพวกมันจะโจมตีสหพันธ์ดาวเหนืออีกครั้งเข้าใจแล้วแอเชอร์มองจ้องคอนโทรลเลอร์17ดาวทั้ง15ตัวพวกมันเป็นคอนโทรลเลอร์17ดาวจริงๆไม่ได้พึ่งพลังของชุดเกราะพวกแกต้องการอะไรจบตอน